การขมวดเชือกเป็นหูแบบนี้เป็นเลข 6 รอไว้ ส่วนเส้นที่จะต่อเนี่ยเราก็ทำเป็นเลข 9 เลข 9 ในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วใช้เส้นเลข 9 เนี่ยสอดไปยังข้างล่างเส้นเลข 6 ประกบกันเป็นหูแบบนี้ ลำดับต่อไปใช้เชือกวิ่งสีขาวเนี่ยวิ่งจากข้างหลังมาข้างหน้า และใช้เชือกวิ่งสีน้ำเงินวิ่งจากข้างหน้าไปข้างหลัง จัดเข้าที่ เราก็จะได้วิธีต่อเชือก 2 วิธีของเงื่อน Zeppelin bend ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม